อะไรนั่น เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย ดู ตัวอะไรเนี่ย เอาตัวข้างในก็บวม ตัวข้างในก็บวม ข้างนอกก็บวม อะไรเนี่ย โอเค เมื่อกี้เล่นอะไรไม่รู้ เอาเป็นว่า เฮ้ยสวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับคลิป เอ่อ ในการลง Endless สำหรับ map ที วี Defense นะ ช่วงนี้รู้สึกติดแบบนี้มากเลย แต่แล้วนะ ไปผมว่าต้องไปทำอะไรสักอย่างก่อน โอเคนะฮะ เมื่อกี้เมมเต็มนิดนึงนะ อาจจะเป็นปัญหากับการถ่ายคลิปก็เลยต้องไปเคลียร์ก่อนนะ โอเคตอนนี้เหมือนว่าจะไม่มีใครมาเพิ่มเลยนะ หรือเปล่า ดู นี่นะฮะ นี่คือสภาพความเป็นอยู่ของผม ผมก็อยู่ข้างในตัว Warden ตรงเนี้ย มีไอเนี่ย มีเสื้อคลุมโผล่มาจากข้างหลัง Warden ก็ ก็ไม่แปลกนะ ผมคิดว่าผม เอ่อ เหตุผลที่ผมติดแบบทีวีอาจจะมีความเป็นไปได้ เพราะ เอ่อ คือแบบนี้คือผมอยู่เซิร์ฟรวมนานๆ แล้วผมไม่ค้างอะนะ แล้ว map มันก็ค่อนข้างที่จะดีเลยแหละ นี่ฝีมือคนแบบฝีมือคนไทยที่ผมชอบมากๆเลยนะ พูดอย่างนี้นั่นแหละเป็น map ที่ผมชอบมากๆ อันดับแรกเราก็จะวางตัวทีวีสงกรานต์ตามสเต็ปคนไทยนะฮะ คนไทยคนอื่นเขาไม่ใช้หรอก มีแต่ผมนี่ใช้ คนนี้เขาจองพื้นที่ตรงนี้นะ มีคนเอาทีวีโดสมา อ่า ไงดี ถ้าจะให้ดีเนี่ย มันควร ตอนนี้คือมันไม่ได้เป็นมารวมที่เดิมแบบเมื่อก่อนแล้วไง เมื่อก่อนมันจะมารวมกันอยู่ที่เดียว แต่ ตอนนี้มันเป็นสองทางแล้วไปเจอกันตรงนั้นเลย ซึ่งผมว่ามันค่อนข้างที่จะสร้างความลำบากชีวิตนะฮะ เฮ้ย ไม่น่าจะมีตัวหลุดแล้วแหละ ซึ่ง เอ่อ ยังไงเดี๋ยว คือถ้าจะ ถ้าจะวางตรงนั้นก็กลัวว่ามันจะเกะกะ ยังไงดี อ่า เดี๋ยวลองถามเขาดู เขาชื่ออะไรนะ No no they keep โอ้ยลืมอัพตัวตัง ตอนนี้เหมือนจะ มันจะมีแต่ตัวสายหยุดนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะยืนดูสถานการณ์ไปก่อน งั้นเอางี้ โอเคนะฮะ เอ่อ โอ้ย เพิ่กดวาง ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ถนนใกล้กันที่สุด แล้วตรงกลางเขาจะวาง electric เพราะงั้นเราจะ ไว้แถวๆนี้ ทีนี้เราจะลองใช้ เอ่อ Angel ที วี Woman นะฮะ ในการ boost เพิ่มระยะ ได้อีกนิดปะ เราได้ไหมอีกสิบเปอร์เซ็นต์ อีกสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โอ้อู้ มัน Godly Titan ที วี Electric นี่เกือบโดนหอกทิ่มแทง ไอตัว Electric นะผมเห็นหลายคนมากเลยเรียกแอตโต แต่ที่จริงผมเห็นที่แรกผมก็นึกว่าแอตโตนะ แต่เออมันก็ electric อะนะฮะ เหมียวเดฟว่าไงแล้วว่างั้น เพราะเขาคือคนสร้าง อืม นี่คือจุดรวมพลไงล่ะ อู้วางเวเป็นล้านตัวแล้วมั้งนั่น ทั้งเน็ต ทั้งอะไรดีเกิน อ้าว เอ๊ะ สิบแปดจุดสอง สิบแปดจุดสอง โอ้ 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 super ultimate ที วี โดสวะนี่ ทีนี้ ที วี สไมเลอร์ เราเรามาใช้เป็นตัว slow นะฮะ โอเค ก็ทำการอัพเขาให้ตันเลย จุดมุ่งหมายของเราเนี่ยอยู่ที่ wave สองร้อยนั่นเองนะฮะ เราจะได้ Cog Scientist มาใช้นะ ซึ่งมันเป็นตัวที่ผมสนใจมากเลยใน map นี้ เพราะงั้นผมจะพยายามแล้วกันนะ แต่ก็คนเดียวไม่ไหวก็หาคนเพิ่มนะฮะ มันวง มันวงถึง ถึงไหมเนี่ย เอ๊ะ มอง แปลว่าวงมันลอย ใช่ วงมันลอย เพราะว่าตีไม่ถึง อ่า งั้นย้ายย้ายย้าย เก็บ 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 พับเก็บ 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 อ่า เราจะย้ายมาแถวๆนี้ โอเค ตรงนี้เราก็จะได้บัฟมาเลย เพราะว่าเพื่อนเราวางให้แล้ว อะไรเนี่ย โอ้ กี่ตัวกันล่ะเนี่ย โอ้ เจ้าทีวีโดสเต็มไปเลย ตรงนี้ก็มีสโลอยู่ วงสโลถึงไหนเอ่ย วงสโลถึงนี่ อ๋อ โอเค ยังไม่ต้องวางเพิ่ม ตัว electric นี่คือแรงมากเลยนะ เฮ้ย อันนี้คือ เอ่อ Toxic Computer Man อ๋อ คุ้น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 ละ เริ่มจะคุ้นคุ้นละ ถ้าจะไม่ผิดเหมียวเดฟบอกว่าตัวนี้เก่งใช่ไหม แต่ระยะตีน้อยมาก เอ โอ อี ป่ะเนี่ย โห แต่แค่ electric มันก็แบบ นะ แค่ electric ก็เกินพอแล้ว โอเค เราจะกลับมาทำการอัปเกรดต่อนะฮะ เนี่ยเจ็ดนาที wave สี่สิบอะ มันลงเร็วมาก ชอบทั้งในความที่มันลงเสร็จเร็วนะฮะ เพราะว่า จะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นด้วยนะ งั้นถ้ามันลงเสร็จเร็วก็ถือว่าดีมาก เพราะว่าจะได้มีเวลา ก็ไม่แน่ใจนะถ้าจะได้คอกที่จะได้คอกแซนทิสมาให้รีวิวไหมแต่ นะเพื่อนผมเขาอุตส่าห์มาช่วยแล้ว ต้องได้แล้วมั้ย ดูนี่สินี่มันมหากาพย์ stun นี่ก็ stun ตรงนี้นี่คือ super ultimate stun plus slow เออจะว่าไปก็สูงพอๆกันเลยนะเนี่ย คิดว่าเด่นใส่แล้วสูง นี่ ตอนนี้ผม damage ศูนย์อยู่เลยนะคือ เออ ก็ ก็โอเค ก็ ไม่ได้แย่อะไรหรอก damage ศูนย์ผมก็ไม่ได้แคร์อะไรขนาดนั้นนะฮะ อืมอะอะไรเงี้ย อืม stun vs เลือดบวมบวม stun vs เลือดบวมบวมมาดูกันใครจะอืมเจ้ายุทธภพ สุดท้ายก็ต้องวางตัว buff สินะ วงตัว buff มันไม่ถึง เอ๊ะหรือ ถ้าให้คุ้มใช่ไหม แป๊บนึงแป๊บนึง เอ่อ ตัวนี้โดน buff ตัวนี้โดน buff วางสักแถวนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ หมาทุบดับ เออ หมาทุบดับ มันสีเขียวอะอยากได้มาก มันตีช้า ไม่รู้ เอ โอ อี ไหม ถ้า เอ โอ อี คือผมจะลองขอแลกดู อืม ตอนนี้คือตัวละครแทบทุกตัว มากองกันตรงนี้หมดแล้วนะ ช่องเล็กๆตรงนี้วางไม่ได้ ไป เป็นอะไรเดี๋ยว อ่ามาให้ มาเป็นหน่วยอันนี้ หน่วยสตันให้เราสีเขียวได้โจมตี ทีนี้วง เอ๊ะ ก็โดนวงบัฟอยู่นี่ อ๋อ นี่นะฮะ ขวานวงถึงนี่ ค้อนก็วงถึงนี่ ก็ เป็นแบบทั้งสตันทั้งไอ้นี่ นี่เป็นการ ผสมผสาน จำไม่ได้แล้วเขียนยังไง อย่างงี้มั้ง ไม่รู้ จำไม่ได้ Godly Titan ที วี ไม่ได้ใช้งาน โดนหมาทุบดับก่อน นี่ก็สีเขียวอ่ะ เฮ้ยอยากได้อ่ะ เดี๋ยว ค่อยไปหาแล้วกันนะฮะ เนี่ยสังเกตนะ ต้น ธงก็เป็นสีเขียวนะ เออ โอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยววันนี้เห็นแล้วนึกถึงใครอื่นไม่ได้ ทุกตัวน่าจะได้บัฟฟูลดาวแล้ว เพื่อน ตัวเงินไม่ได้บัฟเพื่อน อืม กอตลี่ กอตลี่ก็ไม่ได้บัฟ แต่จากที่ดูสแตทกอตลี่มันก็น่าจะเก่งอยู่แล้ววะ เอาหมามาทุบ เออ ไอ้นี่ก็จะทุบอย่างเดียวเลยเนาะ เดี๋ยวนะอีกไม่กี่เวฟเอง ตายไปซะ ตายไปตายไปสักทีสิทำไมไม่ยอมตาย ตายไปเถอะ เกมมันก็เล่นในโทรศัพท์นะ แต่ทำไมมันเหนื่อยในชีวิตจริงเนี่ย ตอนนี้คือพร้อมขายเต็มที่ ตาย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  ไม่ใช่มันตาย เราเนี่ยจะตาย ตอนนี้ลงมาแล้วหนึ่งชั่วโมง เวฟร้อยเก้าสิบสาม ต้องได้แล้วไหม Robux ไม่เหลือซื้อแล้ว แต่ต้องได้มารีวิว ต้องรีวิวให้ได้ ถึง Robux จะไม่เหลือซื้อแล้วก็ตาม ถ้าตรงนี้หลุดนี่แบบ จะ crazy เดี๋ยวเราขายไว้ก่อนหนึ่งตัว ถ้ามีตัวหลุดก็วางดักได้เลย นะฮะ โอ้ นึกว่าจะหลุดซะแล้วเมื่อกี้ โอ้ คือถ้าหลุดฝั่งเนี้ยไม่เท่าไหร่ เพราะตรงเนี้ยยังมีตัวกันอยู่มันจะมาแก้ทัน แต่ถ้าฝั่งนี้หลุดอันเนี้ยอาจจะแย่หน่อย ซึ่ง ฝั่งนี้มันดูมีแนวโน้มจะหลุดมากเลย เสียวๆอยู่ มันมีเยอะ เสียวๆอยู่ เรามี super stun ก็จริงแหละ แต่ว่ามันไอ้นี่ นะฮะ มี super stun ก็จริงแต่สถานการณ์มันย่ำแย่มาก เรียบร้อยเก้าสิบห้า อันนี้ร้อยเก้าสิบหก ต้องรอไป คือยังไม่อยากวางนะ เพราะว่าถ้าวางแล้วมัน ไม่คุ้มเนี่ย มันจะไอ้เนี่ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้อง save save หน่อย ร้อยเก้าสิบเจ็ดแล้วนะ ก็ดีนะที่ไม่มีพวกกลิ่น toilet พวกอะไรพวกนี้นะฮะ ฟาด เฮ้ย ถือว่า อ่า ร้อยเก้าแปดแล้วทุกคน หนึ่งชั่วโมงนี้มันจะไม่ <laughs> เห็น เห็นไอ้พวกนี้เดินมาแบบ รู้สึก หวั่นๆอ่า ตรงนั้นเป็นปู่วิทย์ อีกสองตัว ไม่เราเอาชัวร์สักสองร้อยสอง ไม่ถึงสองร้อยหนึ่งก็พอแล้ว เคลียร์ซะ รีบๆเคลียร์สักทีสิ จะหลุดไหมรอบนี้ ยังไง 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 เล่นมา หนึ่ง ชั่วโมงแล้ว ไม่ยอม ตายง่ายๆหรอก โซ่กาโมดา ไม่ควรจะได้แล้วใช่ไหม สองร้อยหนึ่งละ เว็บสองร้อยก็เคลียร์แล้วเนี่ย สองพัน ว้าว ว้าว ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว ได้แล้ว โอ้ ได้ของแถมมาด้วย โว้โว้โว้ ได้ของแถมมาด้วย อ่ะ อันดับแรก เจ้านี่ สไนเปอร์ มันควรจะได้ marksman มา ทำไมได้แต่ haste เนี่ย Berserker ไม่เอา เออ Marksman มา ทีนี้ อ่ะ ของตัวนี้ Berserker เต็งเฮ Sniper Berserker มาหนึ่งอันสุดท้าย Swiftblade ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอเค เจ้า อ๋อ อยู่นั่น โห คือแบบโคตรสุด